เอามาเป็นสิเอาแล้วเข้าน้ำเข้ากับยิ้มใช่
สวัสดีค่ะ นี่นะคะ ผู้ใดนี่
เจริญพรญาติโยม
เจริญพรญาติโยมมาสั่นพี่น้องเบิ้งพี่โกวิทนะคะ พี่โกวิทนะคะเนี่ยพระเอกเนี่ยนี่จักสมัยดี
อดีตอดีตอดีต
อดีตทุกวันนี้ก็ยังเป็นพระเอกได้พี่น้องเบิ้งเนี่ย
ตอนนี้อดูแล้ว
อดู นี่ทีมงานนางฟ้าออนไลน์ของเราทุกคนนะคะ วันนี้ ทานข้าวกับแกงเปือกับพี่โกวิทพี่โกวิทจำให้เบิ้งเนี่ย
ตัวจริงเสียงจริงนะคะหยิกได้นะคะ
เห็นไหมคะทุกคนนี่ แกงหน่อไม้คำบักใหญ่เด้อพี่น้องครัว
เดี๋ยวภาพหลุดเดี๋ยวภาพหลุด
คลิปหลุดนั่นแหละคลิปหลุด คือจังใดคือจังใดให้หลาสัมภาษณ์เนี่ยคือจังใดคอยยางดุมๆเข้ามาบริษัทนี่มาพอกันนี่ ผู้ใดไปปล้นมาบ่นี่
เกี่ย
เสีย
เอาไปเอาน้ำเลย
เดี๋ยวหาผู้แนะนำเราได้บาทนี่
เกี่ยผู้ใหญ่เสรี
เฮียเสรี
เห็นไหมคะทุกคน
มาถึงออฟฟิศเลย
บ่ได้คิดอิหยัง
เพิ่นไปบอกว่าจังใด
คิดแต่ว่า ไปว่าโอ้ยรวยบ้านไงจังซั่นร้อยล้านพันล้านผู้นั้นก็มันเป็นเงินแต่งอะ เศร้า
เศร้า
กูบ่สะออนนำดอก
อ่า
ใครคิดเท่าใดก็เรื่องของเขาเงินเขาของ
แล้วสอนหยัง
อ่า
เขาบ้านเขา บ่เกี่ยวกับกู แต่ว่า ทำมาแล้ว สามารถเฮ็ดประโยชน์ให้พี่น้องทั้งหลายได้ แค่ไหน
แมนแมนแมน
เท่านั้น
นี่แหละเป้าหมายเดียวกัน
บ่ได้คิดว่าโอ้เขารวยเหรอจิป้าไปหาเนี่ยไปบอกบ่แม่น
แมนแมนแมน
อ่า
บ่ได้สอนหรอก
อืม
อยากมาเฮ็ดประโยชน์ให้ ถามมาเขามาแล้วได้ประโยชน์เบิดทุกคน
แมนค่ะแมน
โอเค
เอากรี๊ดกันหน่อยแล้ว
ไว้กัน
สายบุญสายบุญนะคะสายบุญ
มาหาไก่พรเลยว่าจังใดก่อนพี่โกวิน
มาเป็นผู้ให้นั่นเองนะคะพระเอกตลอดเวลาเลย
มีหลายอย่างอยู่
ใช
นะ
่
ตรงน้อยๆเดี๋ยวเป็นผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้าน
เป็นแหล่งมา40 ปีแล้ว
อ๋อเห็นบ่พี่น้องว่าตาสุนาเว้าแล้วพี่โกวิทแห่งอ้อยต้อยก็สุนาอีก
ไปเฮ็ดหยังอยู่ไสบักห่านี่ก็ไปตามตลอด มันไปเฮ็ดหยังไปได้หยังนี่แล้วโอ้ยพี่พี่ลุง
เอาพี่ร้องไปแนะนำเพิ่นก่อนบ่ครับแล้วเพิ่นก็จะ
ลากนะ
เออน่าจะใช่
มานำพี่ โกวิท
จัก
จักไผมาก่อนไผบ่รู้เลยเบิ่งเอาเด้อพี่น้องจักไผมาก่อนไผยังบ่ฮู้เลย
เห็นลูกกับพี่ร้องไทยกัน
ตอนนี้ไอ้กำลังรวมซุมหมู่พวก รุ่นเฒ่าทั้งหลายบักเฒ่าทั้งหลายนี่ ตั้งชื่อเป็นชื่อกลุ่มว่า
กุ้งบ้าวเฒ่าสิ่
กลุ มเพื่อนศิลปินตะวันยอแสง
ว้าว
แต่เป็นกำลังจิตตกแล้วกำลังจิตตายห่ากันหมดแล้ว
กันวินอ๋อเป็นสั่นอยู่ติ
รวมทีมกันได้35คนแล้วตอนนี้
โถ
วัตถุประสงค์ที่เฮ็ดนี่
พอมันจะคนลุกแท้
ที่ไปเตะฟุตบอลการกุศลกับขึ้นเวทีคอนเสิร์ตหาเงินให้โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช21แห่งทั่วประเทศ
โอ้ยุพราชนี่สุดยอดเห็นยุทธาบออยู่โอ้นับถือโรงพยาบาลเพิ่นสุดยอดเพิ่นรักษาคนแบบ
แมน